เปิดไฟมาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ มีขบวนสอง ห้าเจ็ดนะครับ ขบวนสองห้าแปดนะครับขออภัย ออกจากธนบุรีมาจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเห็นด้านหลังนะครับท้ายขบวน สวยงามเลยทีเดียวมาเสียงเงียบมากๆนะครับ ถ้าใครเดินข้ามทางรถไฟนี่แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เสียงหวีดมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY ห้าสองศูนย์ห้า ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวนด่วน พิเศษนะครับทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับขบวนนี้เป็นรถ ปรับอากาศนอนทั้งขบวนเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ห่างจากจุดที่แอดยืนประมาณหนึ่ง กิโลครึ่งนะครับ ห่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับก็จะถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ